มันคิดจะฆ่าไอ้ทึ่มลูกผม ผมยอมตายเพื่อลูก
สู้เป็นไม่ได้ครับแต่มันต้องสู้ตายด้วยอ่ะ
เราสู้อย่างวีรบุรุษของเรา ที่ยอมตายเพื่อประเทศชาติเอาเลือดทาแผ่นดิน
นี่มันไม่ใช่เวลาจะมารักชาติอะไรตอนนี้นะครับ
มันต้องเวลานี้แหละ แต่ไอ้พวกพิษภัยยาเสพติดที่มาทำลายชาติเราลุยลุย
เอาลูกหมด
พ่อกำนัน ลูกกระสุนน่ะ ขอลูกกระสุนหน่อย
ลูกกระสุนหมด ลูกกระสุนข้าหมดแล้ว
ลูกกระสุนหมดแล้วครับ หมดเลยเหรอ
จะแหกปากทำไมแล้วเดี๋ยวพวกมันก็ได้ยินหรอก
พ่อกำนัน แล้วเราจะเอาลูกกระสุนที่ไหนสู้ล่ะครับ
ไงกำนัน กระสุนปืนหมดแล้วสิท่า ไม่ตอบแบบนี้ ก็แสดงว่าหมดแล้วสิ กำนันเถอะ ฉันรู้นะว่าลูกกระสุนปืนหมดแล้ว ออกมาตายอย่างสง่างามเหอะ นายคุยนะคุยหนาว่าไปถึงมือปราบอะ ที่แท้กลัวตาย แน่จริงออกมา
คนอย่างกำนันเถอะนะไม่กลัวตายหรอก จะทำอะไรข้าก็เชิญ
ดี ถ้างั้นน่ะ เตรียมตัวตายอย่างสง่างามได้เลย
เดี๋ยวก่อน ฉัน องค์ชาย14พร้อมจะตายเคียงข้างกำนันเถอะเพื่อให้ความยุติธรรมอยู่บนโลกใบนี้
ดี ถ้างั้นน่ะ เตรียมตัวภาคภูมิใจในความตายได้แล้ว
เดี๋ยวก่อน ถ้าจะตายเนี่ย ไอ้แวงคนเนี้ย ขอตายด้วยคน อย่างน้อยก็เป็นเกียรติแต่วงตระกูลที่ได้ตายข้างกำนันเถอะ
ข้าจะจารึกชื่อเองเอาไว้
ได้ไอ้แวง งั้นเตรียมตัวตายได้เลย
เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณตีกลางนายของฉันตายที่ไหนไอ้ต่อคนเนี้ยขอตายเคียงข้างด้วยคนเว้ย
ไม่สิ้นคนดี
โอ้โหประทับใจที่สุด หมดยัง
หมด
ได้ งั้นเตรียมตัวตายอย่างหนำใจได้เลย เฮ้ย ต้องอย่างนี้ถึงจะพอ เตรียมตัวตายกันได้แล้วหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นั่งลง โอ๊ย